นา
ที่บนทุกว่าพันพลา
ธรรมะสามังนาทิตัสสะมาสติภวันตุเตยังกิจิรัตนังโลกีวิสัติวิวิทัง
ธรรมานา
โอทรัตนะสังฆาสมังนาทิตัสสะมาสติภวันตุเตปฏิสังขโย
ศิรสานะ
นิโสจิวลังปฏิเสวามิยาวะเทวสิตัสสะปฏิฆาตายะ
เมื่อว่าให้เป็น
อุณัสสะปฏิฆาตายะตังสัมมากัสสวะตตาปฏิลิง
และเทวา
ปฏิฆาตายาวะเทวาโตปริจยวิ
และนิทานเป็นต้น
ปฏิชานาลามา
ในกาล เมื่อนั้น
ยังทุนิมิตังอาวามังคลัญจญจมานะปัสสะโกนะสมานะสัทโธโลกัสสะโท
ปฏิทัคเทวบุตร
อาติปัจจันภคัจจเทวะปยัคขานาควัติโกนะคโรธรรมนา
เป็น ธา
สีลิสิหานาทังภาวะโลกจิติยาปะปะคะโอตสุปินาคตัง
นักว่าได้ นักว่าได้เสวย
ภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเวนะสเมโต ยานโตนิมิตังอวมังคลัญจญจมานะปัสสะโกนะชา
ส่วนว่า
มานะสัทโธโลกัสสะโทปะปะปะหังปะสุยะทิวะปยัคขานาควัติโกนะคโร
ก็บ่ฮู้สาสวะภาอันจันเทวา
ยาปะปะคะโอตสุปินัง
เสียอายุแห่งตน
อากาตังพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะ
ใน
สังฆานุภาเวนะเวนะสเมโตยันโตนิมิตัง
อีกตนหนึ่งชื่อว่า
จมานะปัสสะโกนะธรรมานะสังโฆโลกัสสะโทปัสโสปะละหุปะละคณะจันติวะปยัคขานาควัติโกนะคโรธรรมนา
ภาวะอันจักเทวา
สีลิสิหานาทังภาวะโลกจิติยาปะปะคะโอตสุปินังอากตาพุทธานุภาเวนะ
ดังนั้น
ธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะวินาสเมโต
ไปบอกเหตุแก่สุปฏิที่กตาเทวบุตร
สี
ว่าทั้งนี้
สีใสใสสดเสนามานีแม่น้ำ
ปารินาสสุราเจ้าตน
ตั้งหลายความเป็นความตาย
ผู้หาทุกว่าบ่ได้ได้ว่าวันหวงเจ็ดเม เจ้าจงผู้กาลจัก
อ๋อมาได้จากวันพระพุทธเจ้าลงมาสมโพธิเกตอยู่ในขอบเขตประเทศ
สวรรค์เทวโลกที่นี้แล้ว
จาก เราเข้า
จักว่าได้ไปเกิดในอเวจีจาหน
ช้างขยามา
ได้เสวยทุกวันใน
โลธรรมวัฏติอายุวัน
ทุกวันในนรกมากกว่าแสนปีนั้น
พุทธัง
แล
กังนามบ่ยินดีออกมาแต่ปากภาษาสีตัวพันไปออกมาแต่ปากสักแก่ตัวเสือว่า
ดูว่าเทวา ตายจากอเวจีนรกนั้นแล้วซ้ำว่าซ้ำเราจักว่าได้ไปเกิดเป็นว่าสัตว์เดรัจฉานเจ็ดจำพวกในว่าสัตว์นี้เป็นสัตว์นั้น
ไหลออกมาแต่ปากเสือตัวมาไหลมาแต่ปากพ่อแม่ตัวเสือ
แลว่าสิ่งแล
ภาลาตัวแม่งอดขึ้นวังสภาการังยังเต็มเดเต็มน้ำโยทกมาอมสะซื่อนามานีไหลเลื่อนล้นเหลือแผ่นธรณี มีอาทิชาวาคงคาไหลมาชีชวาชีชวาไหลมาใจป่าดงดอนมีน้ำมาก่อนเสวาพมมาปะตมลมลงมาพระนาทีที่ต้องพองพาตัดคีรีขันธปัญจใจเป็นหาแม่น้ำซื้อวาคงคายมมานาอาจิละวานีสาลาภุมมาหิงสาอากรและแก่นแก้วและแก่นธรรมคำดีละดาดฟาดเพื่อนทั่วใส่งามไหลมาล่ำเลอเลด้วยจีเคและมังกรสอนร้อนนาชังและวายาเมื่อขวามีมังนำคำมากใส่งามไหลมาล่ำเลอเลเพทอเพื่อนโยจักกาวาสมผู้อยู่ทางสัตว์ทางลาย โยทางสบายบานสมเสือลงมาในทาคงคอยอาบหามหิวเลเล เบกเอาก็บ่หูบกหูเองจากเธอจากยามดูวิจิตใส่งามคนนดทรงพากินและนินทาแม้นว่าจากโดดได้สงเท่าพญาก็จากว่าได้เป็นเท่าพญาจักรวาตีลาดแม้นว่าจากโดดทรงและมนติอามาตให้ฉลาดหูเยียงและเมืองคนก็ไม่นำมานี้แม้นว่าจากโดดได้สงลีพ้นและสร้างมาให้แก่ข้าอยู่ในสงครามเป็นดังเสาสาท่านอุปสถเป็นปรากฏดังคำอาสาในคือวาสีคันใส่อาวุธและอนตายนำมานี้กูบ่ได้ใส่น้ำซาและน้ำใดกูอามาแต่ปูพระเจ้าสองสียืนเสนปีบองเท่ากูจะงาบขิ้งเจ้าพึงเจ้าทีนตาคอยมีอายุถึง10 100 ปีกูจะงาบขิ้งเจ้าพึงเจ้าทีนตาคอยมีเงินคำและเสื้อผ้าสั่งมาแพร่เรือลายงอกไฟเกินมาบ่พันเม กูจะแก่ไปนาทิศกรรมคอยได้ดังคำคณิงให้หักบัตคาถาวาวิปฏิปติงปายา กาชาโอกาชาจุลาสังกาลาสานาโคนาครบพระความทนทีบริสุทธิ์กับทางเทพบุตรและเทพดาพญาอินและพญาพรหมพญายมและพญาวีพระปเจตและพระกาใจมาคุไลเลและนำเกาเมสิวานำทิพย์นำสิบเมสิวานำแก้วไหลเจ้าเจ้าเข้ามาหาในมาสมุทรคุ้มค่าแม่น้ำใหญ่ กว่าโมทางไหลความเป็นความตายกูก็โพดเอาได้องค์พระสัพพัญญูเจ้าว่า ให้พ้นเอาคนพระอานนท์ตนเป็นพระตถาคตาอันเป็นเครื่องสำหรับพระเพคาชุกศัตรูจักรลาชมพูทีปีลัทธิสัพเพสัตตาสุขิตาหนตุอุอนุญาปุปาสิสังโคลังปัจจตาธรรมา อีสาธรรมาโมลาโมลังโอทากังนามานี เชื่อว่านำเทลาภิเษกนามณีชื่อว่านามนานีกิจการมีหญิงและนางนา มีมาลาและดองดอกนองนั้นก็มีเสื้อผ้าและเงินคำไปฟังธรรมจำศีลแจ้งจอดขอให้ฮอดพระปิตาและมารดาแก่กว่านั้นผู้อุปัชฌาย์อาจารย์ทางสีทางเปจัตตาลงวิญญาณของจงอยู่ในปราสาทยายขาดทางขวัญพวกเมียและโลกเก่าขวัญเงาสุดตำลาขวัญพญายาคอแม่นามานีนามานีชื่อว่านำนางธรณีพระพุทธเจ้ามีฤทธิ์เก้าแม่นามานีชื่อว่านำนางธรณีพระพุทธเจ้าไหลเข้ามาในมหาสมุทรนามานีชื่อว่านำนางธรณีบริสุทธิ์ทุกอย่างนามานีชื่อว่านำความวังหินนามานีชื่อว่านำพญาอินทร์นามานีชื่อว่านำพญาพรหมนามานีชื่อว่านำพญายมมาราชนามานีชื่อว่านำกาโบไขภายใน มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ภายนอกมีเทพบุตรและเทพดาอันเป็นพญาจักรวรรดิราช อันเป็นอาทั้งสี่สมพ่อแม่นาโทให้มีฤทธิ์ลือในเขตหดสมดีช้างคาลาสาคูในแององก็แม่น้ำมณีแล้วหดแององและศาลาก็แม่น้ำมณีแล้วหดว่าเท่าพญาได้เสวยลาดบ้านเมืองก็แม่น้ำมณีแล้ว หดคนถอยให้เกศาลาการก็แม่น้ำมณีแล้วหดลูกหลานและคอยขาก็แม่น้ำมณีแล้วหดสร้างมาและงัวควายก็แม่น้ำมณีแล้วหดคนความเหลืองและไข่ปุยก็แม่น้ำมณีแล้วหดให้หน้าบอนสีสมสร้างเขาเพกว้างเลือยี่ก็แม่น้ำมณีแล้วหดชาวเชและชาวเล่าก่อนชาวและขี่ไฟก็แม่น้ำมณีแล้วหดเครื่องจังไร มีลายลักในสมุทรขุดแขวเขานองาก็แม่น้ำมณีแล้วหดเครื่องกูตา ช้างขยามาแต่ปางก่อนก็แม่น้ำมณีแล้วของคูนแล้วเราพัดโบคูนหดแล้วพัดเราคูนมาดังเก่า เปลี่ยนเล่าทอฟ้าสองเทมันฟ้าจันเพ่งไฟฟองตามโบราณคนกาวาอมโมมะมูลมา มหามุนมังมุรังโหตุ